สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนเสียงแจ๋วๆยายรินมาอีกแล้วค่ะมาคือเก่ามานั่งแผ่แว่อยู่สวนหลังบ้านคือเก่าล่ะพี่น้องคะ <laughs> เป็นจั่งใดอยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนบ่คะกะทักทายพอหอมปากหอมคอกันเนาะค่ะเนาะยายรินน่ะก็บ่อยากให้เป็นการเสียเวลาเนาะค่ะเนาะค่ะค่ะมื้อนี้เฮามีอิหยังมาเว้าพี่อ่ามาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังกะสิเป็นอ่าเรื่องราวของอ่าทำไมไม่เปิดร้านนวดหรือร้านอาหารที่ประเทศอังกฤษ ด้วยเหตุผลใดทำไมถึงไม่เปิด ในเมื่อคุณมีความรู้มีความสามารถมีทักษะในด้านการทำอาหาร ทักษะในการนวดมาก่อน หรือปัจจุบันคุณก็ยังทำอยู่อ่าอ่ามีหลายๆคนถามมาค่ะบ่ว่าสิเป็นพี่น้องก็ดีอ่าผู้อื่นก็ดีเนาะค่ะเนาะค่ะยายรินก็เลยสิอ่ามาเว้าสู่ฟังเนาะค่ะเนาะได้ยินเสียงยายรินบ่คะได้ยินเสียงยายรินบ่ช่วงนี้ยายริน <laughs> เสียงก็สิบ่ค่อยมีพอปานใดเด้อค่ะเด้อเพราะว่าอ่าไปเบิ่งดนตรีมาไปร้องเพลงแข่งเขาก็เสียงก็เลยขาดหาย <laughs> พี่น้องก็สิได้ยินสีอ่อมๆแหน่ค่ะจั่งใดก็ลงในคอมเมนต์ให้ยายรินฟังแหน่เด้อค่ะเด้อว่าเสียงเสียงโอเคบ่ค่ะค่ะก่อนอื่นขอบบุญขอบคุณหลายๆทั้งอ้ายน้องสุผู้สุคนทั้งผู้เก่าผู้ใหม่ที่เข้ามาให้กำลังใจเข้ามาอ่าเยี่ยมมาส่องมาเบิ่งฝากกดเม้นต์กดไลก์กดติดตามกด Subscribe ให้ยายรินเพื่อให้ยายรินมีกำลังใจทำคลิปดีๆต่อไปให้พี่ให้น้องได้รับรู้มาเบิ่งมาแยงนำกันอีกแหน่เด้อค่ะเด้อค่ะฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนำแหน่ค่ะค่ะขอบบุญขอบคุณหลายๆหากว่าคนใดยายรินไปหาช้ายายรินก็ขออภัยไว้หลายๆเด้อค่ะเด้อยายรินก็สิพยายามนำไปหาพี่หาน้องให้ได้ครบซุผู้ซุคนอ่าเท่าที่สิเฮ็ดได้ในแต่ละมื้อเนาะค่ะเนาะคันเทื่อว่าไปช้าแหน่ก็ขออภัยไว้หลายๆ <laughs> ฮักกันแพงกันไว้เนาะค่ะเนาะค่ะมื้อนี้ยายรินก็สิมาไขข้อข้องใจเรื่องว่าทำไมอยู่อังกฤษตั้งหลายปีถึงไม่เปิดร้านนวดถึงไม่เปิดร้านอาหารค่ะพี่น้องคะการที่เราจะเปิดธุรกิจที่ต่างประเทศนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะไม่ใช่เรื่องง่ายเอ่อยายรินเห็นได้ฟังผ่านตามาอยู่ของเพื่อนที่ทำทำช่องด้วยกันก็คืออ่าน้องเมย์เนี่ยเขาเปิดร้านเนาะค่ะเนาะเป็นเจ้าของธุรกิจเพิ่นก็ได้เว้าไปแล้วว่ายากง่ายส่ำใดดังนั้นแล้วยายรินก็มีความคิดเห็นว่าใช่ค่ะการที่เราจะเปิดร้านนวดหรือร้านอ่าอาหารเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะที่ต่างประเทศนี้หนึ่งภาษีก็แพงค่าเช่าบ้านอืมลมพี่น้องจ๋า ค่าเช่าบ้าน ค่าภาษีต่างต่าง ค่าตกแต่งร้าน เตรียมไว้โลดค่ะ เงินน่ะเกือบเป็นล้านพู้นเดะพี่น้อง สั่ว สั่วเราสิ สิมาเปิดธุรกิจ อ่า ต่างต่างได้ สอง ใจบ่ใหญ่บ่เป็นหนี้บ่ได้มีธุรกิจพี่น้อง ยายรินใจบ่ใหญ่เพียงพอ เพราะสิ่งเหล่านี้เราจะต้องกู้ธนาคารร่วมด้วยค่ะ ในกรณีที่ แต่ส่วนใหญ่แล้วคนที่เฮ็ดธุรกิจอยู่นี่เขาเจ้าก็มีการกู้ กู้ร่วมกับธนาคารนั่นล่ะค่ะ ค่ะ เท่าที่ยายรินรู้เนาะค่ะเนาะ ค่ะ แล้วทีเนี้ยคนก็ถามเนาะว่ายายรินน่ะเฮ็ดกับข้าวก็เก่ง เอาหยับหาหม้อง <laughs> เฮ็ดกับข้าวก็เป็น เออ นู่นนี่นั่นค่ะ มันก็แม่นอยู่ดอกทักษะการทำกับข้าวของยายริน ยายรินเป็นคนมักเฮ็ดกับข้าว อ่า มักประดิษฐ์ประดอยค่ะ แต่ว่าเฮ็ดขายในกลุ่มเพื่อนใกล้ชิดสนิทสนม อย่างเช่นเพื่อนฝรั่งมีงานปาร์ตีงานวันเกิดอิหยังจั่งซี้ ยายรินเฮ็ดอยู่ แต่ถ้าสิให้ยายรินเปิดร้านค้าเป็นกิจจะลักษณะ มันเป็นอิหยังที่ยาก ยากสำหรับยายริน มันเกินกำลังของยายรินค่ะพี่น้องคะ หนึ่งยายรินก็ขับรถบ่เป็นพร้อม สิ่งเหล่านี้แม่นอยู่เรา มัน มันบ่ได้มานำเราดอกเรื่องขับรถน่ะ มันก็มีไปเมื่อทางหน้าในเมื่อเรามีตรงจุดนั้นแล้วแม่นบ่ แต่ว่าความยากมันเกิดขึ้นสำหรับผู้หญิงคนหนึ่งที่ ที่จะเริ่มต้นธุรกิจนะคะ สมัยที่ยายรินยังใช้ชีวิตอยู่กับอดีตสามี ยายรินเคยปรึกษาเพิ่น ที่รักฉันอยากเรียนขับรถ No อืม ที่รักฉันอยากเปิดร้านนวด No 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 หมดซุเรื่องซุอย่าง เออ เราแต่งงานกับชาวต่างชาตินี่ เราสิมาเฮ็ดธุรกิจอิหยังอยู่บ้านเมืองของเขานี่ เราอาศัยเขาเดะพี่น้อง เราต้องอาศัยคนบ้านนี้ให้เพิ่นสื่อสาร ให้เพิ่นเฮ็ดข้อมูลเฮ็ดหยังให้เราให้ถูกต้องตามที่กฎหมายเขาต้องการพี่น้อง บ่แม่นว่าเราสิเฮ็ดบืนบังไปได้ผู้หนึ่งผู้เดียวเดะพี่น้อง ซึ่งยายรินบ่มีตรงจุดนั้น โอเค ทิ้งตรงนั้นไป อันนี้แค่เว้าเกริ่นให้ฟังซื่อซื่อ สอง ในเมื่อยายรินใช้ชีวิตอยู่คนเดียว มันแฮ่งยากคักพี่น้องที่สิเปิดร้านนวดค่ะ สิเปิดร้านนวด ยายรินน่ะรับนวด รับนวดก็รับแค่ช่วงเสาร์อาทิตย์หรือว่าหลังเลิกงาน คนสองคนเท่านั้นค่ะ ก็บ่ได้อิหยังหลวงหลาย ก็เงินค่าขนมหยอดกระป๋องไว้หรือว่าไว้ท่าส่งให้แม่เนาะค่ะเนาะ ค่ะ อ่า ก็เว้าหล่อนหล่อนเว้าตรงตรงจั่งซี้ล่ะค่ะ ซึ่งเงินเหล่านี้มันก็บ่ได้อิหยังหลวงหลายมากมาย คนที่สิต้องทำงานเสียภาษีเกี่ยวกับธุรกิจส่วนตัวได้เนี่ย เขาสิมีเรตให้ เขาสิมีรายได้รายรับเขาว่าต้อง earn ได้เท่าใด ต้องเฮ็ดธุร ธุรกิจได้จั่งใด จั่งสิได้เสียตรงนั้นตรงนี้เนาะค่ะเนาะ ค่ะ ภาษีอยู่นี่ค่อนข้างสิแพงเดะพี่น้อง ผู้เพิ่น อ่า เปิดร้านตัดผม เปิดร้านนวด ก็ต้องรู้ดีกันทุกคนว่า อ่า ต้องมี accountant อ่า คนเฮ็ดบัญชีให้ หลวงหักเอาแล้วที่เหลือเราก็จั่งสิได้เท่านั้นเปอร์เซ็นต์ เท่านี้เปอร์เซ็นต์เนาะค่ะเนาะ ค่ะ มันเป็นการที่ยากแหน่หน่อยหนึ่ง ก็บ่น้อยล่ะค่ะ ก็ยากหลายเติบนั่นล่ะสำหรับที่เราจะเปิดธุรกิจ ใดธุรกิจหนึ่งในที่นี้ ส่วนบุคคลที่เพิ่นเฮ็ดอ่าร้านอาหารค่ะ เพิ่นก็มี power พอค่ะพี่น้องคะ power ทางด้านการเงิน power ทางด้านประสบการณ์ power หลายๆอย่าง คุณต้องมี power เพียงพอเด้อพี่น้องยายลินบ่มี power ค่ะยายลินมีแค่ใจ แต่ power ทางด้านการเงิน financial ยายลินบ่มีสองยายลินบ่อยากเป็นหนี้พี่น้องค่ะบ่อยากเป็นหนี้แม้แต่สลึงเดียว เหตุผลง่ายๆของยายลินคือ หาได้เท่าใดก็กินเท่านั้นยายลินบ่อยากเป็นหนี้บ่อยากกระตือรือร้นหาหนี้แล้วก็ต้องมาแล่นตรงนี้เหลือเหลือหนี้เหลือสินเฮาจั่งค่อยสิได้เข้าพกเข้าห่อมันเมื่อยหลายอีหลีเด้อพี่น้องมันเมื่อยหลายอีหลีกับการที่จะพยุงธุรกิจตัวเองในต่างประเทศเนี่ยแฮ่งเหตุการณ์โลกมาเป็นจั่งซี้แฮ่งยากหลายสำหรับคนที่เฮ็ดธุรกิจเพราะว่า จากที่เคยขายได้เป็นล่ำเป็นสัน จากเศรษฐกิจโลกเป็นจั่งซี้ เหตุการณ์โลกเป็นจั่งซี้ ร้านค้าร้านรวงถูกปิดลงไปอย่างที่เรารู้ๆสิเอาไสมาสู่ลูกน้องกิน สิเอาไสมาเสียค่าน้ำค่าไฟค่าเช่าบ้าน ค่าเช่า ค่าน้ำค่าไฟทุกอย่างไม่ได้ลดให้คุณตามสถานการณ์ที่เป็นอยู่ ขึ้นคือเก่าพี่น้องค่ะ มันก็ยังขึ้นคือเก่า อีกอย่างหนึ่งตัวยายลินเองใจบ่ใหญ่ที่สิเป็นหนี้พี่น้องคะยายลินบ่ได้หมายความว่าคนเฮ็ดธุรกิจเหล่านี้เพิ่นใจใหญ่ที่สิเป็นหนี้ที่จริงอะก็ต้องกู้ธนาคารอยู่แล้วพี่น้อง แต่ยายลินใจบ่ใหญ่ ชีวิตของยายลินบ่เคยที่สิมีหนี้สินพี่น้อง ไม่มีแต่ทั้งชีวิตของยายลินหาเงินใช้แต่หนี้เว้าซื่อๆส่ำนี้ยายลินเมื่อยยายลินบ่อยากใช้หนี้บ่อยากมีหนี้แม้แต่บาทเดียว ทุกวันนี้ยายลินก็เป็นหนี้กรรมเพียงพออยู่แล้ว ขอสร้างความดีใช้หนี้กรรม ถึงมันบ่หมดแต่อาจสิจืดจางลงแหน่จักหน่อยเนาะค่ะเนาะกรรมอิหยังก็สร้างล่ะที่ยายลินไปสร้างไปแปลงไว้แต่พศใดก็สร้างแล้วแต่ชาติปางใดก็สร้างยายลินสิขอชดใช้สิขอสร้างให้ได้มากที่สุดเท่าที่สิมากได้เพื่อขออโหสิกรรม นั่นคือหนี้ที่ยายลินหนีบ่พ้นก็คือหนี้กรรมพี่น้องค่ะ <laughs> เว้าซะหม้องแม่นเนาะค่ะเนาะ <laughs> ก็สิเฮ็ดไว้หลายเติบหั้นล่ะบัดนี้หนี้ในชีวิตประจำวันยายลินก็บ่อยากมีค่ะพี่น้องบ่อยากมีเพราะว่าเท่าที่เป็นอยู่ซุมื้อนี้ก็ค่อนข้างอัตคัดแหน่จักหน่อยอยู่แต่ก็พอถูๆไถๆพอเอาชีวิตเจ้าของกับลูกไปรอดในแต่ละเดือนได้ก็ก็ก็มีความสุขดีมีความพึงพอใจตรงนี้อยู่ค่ะแต่ว่าการที่เราจะเปิดธุรกิจทำธุรกิจอะไรก็แล้วแต่การเงินมันต้องมี power ค่ะพี่น้องค่ะอีกอย่างหนึ่งสำหรับคนที่อ่าทำมาค้าขายที่ อ่า self employed เขาเอิ้นเนาะค่ะเนาะเป็นเจ้าของธุรกิจเองนะอ่าจั่งขายกับข้าวนำงานต่างๆจั่งซี้เพิ่นก็มีความลำบากเดะพี่น้องค่ะมีความลำบากเพราะว่าหยังว่าติอ่านี่แหล้วเหตุการณ์ก็เป็นจั่งซี้แล้วขายของบ่ได้สิเอาไสมาใช้หนี้สิเอาไสมาส่งงวดรถสิเอาไสมาอั่นอ่าเสียค่าน้ำค่าไฟค่ะเจ้าของบ้านบ้านเช่าเขาก็บ่ได้ลดหย่อนให้เราเดะพี่น้องค่ะเหตุการณ์หลายๆอย่างองค์ประกอบหลายๆอย่างมันเฮ็ดให้ยายรินนั่นบ่ได้มีความที่สิอยากเปิดอิหยังทั้งสิ้นเว้าง่ายๆบ่มี power ค่ะพี่น้องค่ะยายรินไม่มี power ที่จะเปิดธุรกิจเป็นของตัวเองยกเว้นเสียแต่ว่า ยกเว้นเสียแต่ว่าถ้าหากยายรินพบผู้ชายหรือว่าใครคนใดคนหนึ่งที่มีหัวทางการค้ายายรินยินดีค่ะบ่ว่าสิเป็นผู้รับเหมาก่อสร้างยายรินบ่ได้ตำหนินะคะยายรินผ่านงานตัวนี้มาก่อนยายรินเป็นผู้รับเหมาก่อสร้างมาก่อนเกี่ยวข้องกับงานก่อสร้างมาตั้งแต่น้อยเท่าใหญ่ดังนั้นถ้าจะถ้าจะมีผัวอีกคนหนึ่งทำงานก่อสร้างที่นี่ยายรินก็บ่รังเกียจถ้าเขาบ่รังเกียจยายรินรับเหมาก่อสร้างเงินก็ดีค่ะที่ประเทศนอกนี่ค่ะหรือผู้ชายคนใหม่ที่มีหัวธุรกิจเออเธอสิเปิดร้านนวดบ่เฮาเปิดร้านนวดบ่เฮาเปิดร้านนู่นนั่นนี่ยายรินยินดีที่สิเฮ็ดค่ะยายรินขอแค่ power เท่านั้นดังนั้นนอกนั้นยายรินมีฟันเฟืองของยายรินแล้วยายรินเฮ็ดได้ค่ะยายรินเฮ็ดได้ยายรินขอแค่ power ทางด้าน financial เท่านั้นเองขอแค่ผู้ support ที่ที่มันทำให้เรามีความมั่นใจได้หนึ่งความมั่นใจก็ต้องมาจากตัวเฮาก่อนล่ะพี่น้องคะความมั่นใจต้องมาจากตัวเราก่อนสอง power ทางด้านการเงินค่ะ power ทางด้านการเงินมีความสำคัญมากที่สุดที่จะขับเคลื่อนให้เราทำธุรกิจนั้นๆให้ผ่านไปได้แต่ว่าสิสิสิได้ดีหรือบ่ได้ดีนั่นก็อีกเรื่องหนึ่งเนาะค่ะเนาะคนเราไม่ลองก็ไม่รู้ค่ะนี่คือเหตุผลและองค์ประกอบอ่าส่วนหนึ่งที่ทำไมยายรินไม่ไม่เปิดร้านนวดที่ยายรินทำไมไม่เปิดร้านอาหารไม่ทำ take away เป็นของตัวเองทำไมถึงขายกระยิบกระย่อยขายขายแค่ในกลุ่มเพื่อนอ่าที่รู้จักกันซึ่งถามว่าอ่าได้เงินหลายบ่มันก็บ่หลายดอกพี่น้องขายในกลุ่มเดียวกันเนาะค่ะเนาะอะได้ห้าได้สิบเฮาขยันขายขยันเก็บมันก็พอได้มาใช้หนี้อ่าใช้สินให้ทางบ้านหรือว่าขจัดปัดเป่าปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นทางบ้านเนาะค่ะเนาะมันก็ได้บ่หลวงบ่หลายถ้าสิให้ได้อ่าเป็นจริงเป็นจังแบบว่าอ่าธุรกิจเป็นแสนๆล้านๆมันก็ได้ยากแหน่ยายรินก็ใช้เวลาค่ะเก็บห้าผสมสิบเอาจากจากสิ่งที่เจ้าของเฮ็ดเล็กๆน้อยๆนี่แหละอ่าถ้าเราหาเงินมาแล้วเรารู้จักเก็บจักใช้เรารู้จักอ่าการจับจ่ายใช้สอย หาได้น้อยมันก็เหลือคือเก่านั่นล่ะพี่น้อง มันขึ้นอยู่กับการใช้จ่ายของเรา บ่ว่าเราสิเฮ็ดธุรกิจน้อยใหญ่เนาะค่ะเนาะ ขึ้นอยู่กับการใช้จ่ายของเราล้วนๆค่ะพี่น้องคะ ค่ะ ยายรินเป็นคนระมัดระวังเรื่องการจับจ่ายใช้สอยมาตั้งแต่น้อยเท่าใหญ่พี่น้อง ดังนั้นแล้วการที่เราเป็นคนที่ระมัดระวังเรื่องการเงินการทอง ไม่ใช่คนตระหนี่ถี่เหนียวนะพี่น้อง ยายรินบ่แม่นคนขี้ถี่ค่ะพี่น้องคะ อ้ายน้องหมู่พวกอิ่มหมดซุคน แต่ยายรินเป็นคนมัธยัสถ์กับตัวยายรินเองค่ะ ค่ะ การที่เราเป็นคนถ้วนถี่เป็นคนมัธยัสถ์มันดี เพราะว่าการเรามาใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศ เราเอาตรงนั้นมาใช้กับการใช้ชีวิตในต่างประเทศนี่รอดค่ะพี่น้องค่ะ จั่งใดก็รอดค่ะ รอด รอดในที่นี้ก็ ก็อยู่แบบจั่งพี่น้องเห็นนี่ล่ะ ยายรินก็อยู่แบบพอเพียงค่ะ อยู่แบบเสมอตัวของเจ้าของ นกน้อยทำรังแต่พอตัวเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ยายรินสิใช้ตรงนี้ล่ะคือ อ่า นกน้อยทำรังแต่พอตัว <laughs> ถึงจะเป็นนกตัวเล็กแต่ยายรินก็บินได้ด้วยปีกยายรินเองค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะ ค่ะ ยายรินก็มีแนวมาฝากมาตอนให้พี่ให้น้องฟังสรุปแล้วเหตุผลที่ยายรินบ่ บ่สามารถเปิดร้านนวดหรือว่าร้านอาหารหรือว่าธุรกิจต่างๆในต่างประเทศได้ นี่คือบางส่วนของ ของ ของ ของเหตุผลนั้นๆนะคะ ถึงเรื่องราวนั้นๆว่าเป็นหยังก็เว้าให้พี่ให้น้องฟังแล้ว สำหรับผู้ใดที่สามารถเฮ็ดธุรกิจในต่างประเทศได้ ยายรินก็ขอยินดีปรีดา Congratulation ด้วยนะคะ ที่คุณสามารถ อ่า ขึ้นมายืนตรงจุดนี้ให้ฝรั่งตาน้ำข้าวยอมรับในความเก่งของเราได้ แต่กว่าพวกเขาเหล่านั้นจะผ่านจุดนั้นมาได้ เขาผ่านเยอะค่ะพี่น้อง ผ่านหลายสิ่งหลายอย่างค่ะ แต่ยายรินก็ขอให้อ้ายให้น้องสุผู้สุคนบ่ว่าเจ้าสิเฮ็ดธุรกิจส่วนตัวหรือไม่ได้ทำอะไรเลย ก็ขอให้เจ้ามี อ่า กำลังวังชา มีความสุขในชีวิตประจำวันที่เป็นอยู่นะคะ มีเหตุการณ์มีปัญหาแนวใดเราก็ใช้สติแก้ไขไปนำกัน มีหม้องปรึกษาหารือก็คุยกันนะคะ อิหยังก็ช่างเราสามารถแก้ได้ค่ะ ถ้าเรามีสตินะคะ ค่ะ สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นมา มันก็ต้องดับไปตาม ตามสภาพของมันก็คือธุรกิจแหละ มีขึ้นก็มีลงเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ดังนั้นเรื่องนี้ยายรินก็มาไขข้อข้องใจให้อ้ายให้น้องฟังแล้วค่ะ ก็ยาวคักแล้วอีกแล้วล่ะค่ะคลิปนี้นะค่ะ ยายรินก็สิลาไปอีกก่อนล่ะค่ะพี่น้องค่ะ ก็สิพ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะ คลิปหน้ายังมีอิหยังดีๆให้อ้ายให้น้องฟังคือเก่าค่ะพี่น้องค่ะ ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ